อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ขุมทรัพย์ที่หาได้ยากในแผ่นดินบนเขาทางเหนือ ลู่ฉางก็มองไอ้กระบี่ลายลักษณ์ที่อยู่บนคอ จึงกลืนน้ำลายลงคอพูดด้วยอารมณ์ที่คร่ำเคร่งเล็กน้อย เจ้าหนู อย่าสำคัญตัวผิดไป พวกข้าคือคนของตระกูลลูแห่งมรณะชิง ถ้าเจ้ากล้าแตะต้องพวกข้า ก็ต้องชดใช้ผลที่ตามมา ถึงแม้ว่าหลู่ฉางและหลู่รั่วซานจะหวาดกลัว แต่กลับไม่แสดงความอ่อนแอ อ้อเหรอ ข้าก็อยากจะลองเสียหน่อยว่าจะยังไง เย่เหวยพูดที่ข้างหูของหลู่ฉางและหลู่รั่วซานอย่างเย็นชา ไอ้กระบี่ไร้ลักค่อยๆกดลงไป กระบี่ที่แหลมคมเฉือนคอหลู่ฉางทันที เลือดเป็นหยดไหลลงจากคอ หากกระบี่ไร้ลักกดลงไปอีกนิดละก็ คอหอยของหลู่ฉางคงจะขาดออก เด็กหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้าสายตานี้ เป็นเจ้าบ้าระห่ำอย่างแน่นอน ดูรั่วซานคิดด้วยใบหน้าที่ขึงขัง เจ้าหนูนี่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากที่ใด อายุยังน้อยแต่มีพลังเช่นนี้ แม้แต่ในมรณะชิงเอง ยังถือว่าเป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยม เย่เหวยกล้าทำเช่นนี้ จะต้องมีอะไรที่พึ่งพาได้ สีหน้าของหลู่รั่วซานเปลี่ยนไปอีก สุดท้ายก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จึงพูดอย่างอ่อนข้อ ครั้งนี้พวกข้ามีตาหามีแววไม่ จึงได้ล่วงเกิน ขอคุณชายโปรดอภัย ลู่ฉางที่อยู่ข้างๆมีดวงตาที่หม่นหมอง เขาก้มหน้าด้วยเช่นกัน เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ก็ไม่คุ้มค่า เมื่อเห็นหลู่รั่วซานและอีกคนยอมรับความพ่ายแพ้ เย่เหวยจึงสบถอย่างเย็นชา แล้วจึงค่อยๆเรียกไอ้กระบี่และลักกลับ การฆ่าคนของตระกูลหลู่ไม่เกิดผลดีอะไร กลับยิ่งทำให้ตระกูลเย่มีความยุ่งยากเพิ่มมากขึ้น รองเจ้าสำนัก เชิญ ผู้สั่งการเสวเช็ดรอยเลือดที่มุมปาก ออกคำสั่งให้ผู้คุมภัยเหล่านั้นทำความสะอาดที่ประตูเมือง ทั้งยังมองเย่เหวยด้วยสายตาที่นับถือ จากนั้นจึงมองรองเจ้าสำนักสู่เหอและพูดอย่างเคารพ พวกเราไปกัน สู่เหอหันไปมองหลู่ฉางและหลู่รั่วซานหน่อยหนึ่ง ดวงตาเย็นเยือก แล้วเข้าไปในราชรถพร้อมกับเย่เหวย ราชรถเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆแล้วมุ่งหน้าเข้าไปในเมืองชิงเย่ ภายในราชรถ เหล่าผู้เรียนต่างพูดคุยนินทากัน เพราะเหตุใดตระกูลหลู่สู้จงถึงได้มาที่เมืองชิงเย่ หรือเมืองชิงเย่ของพวกเราเกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้น คนของตระกูลหลู่นี้ช่างทำให้ผู้คนรังเกียจเดียดฉัน ทำอย่างกับเมืองชิงเย่เป็นดินแดนภายใต้การปกครองของตัวเอง เมื่อได้ยินการสนทนากันของผู้เรียนหลายคนนี้ หลิวเจียนเงียบเชียบไม่พูดไม่จา พวกเขาคือบุตรหลานของตระกูลมีชื่อแห่งเมืองชิงเย่ จึงรับรู้โดยสัญชาตญาณ ที่ตระกูลหลู่มาที่เมืองชิงเย่ จะต้องมีแผนการอะไรสักอย่าง พวกเขาจะต้องรีบกลับไปที่ตระกูล เย่เหวยในใจเคร่งขรึม เขาคิดถึงที่ดินบรรพชนผืนนั้นที่ภูเขาทางเหนือ หรือหลู่เฟิงจะพบเจออะไรที่ผืนดินบนภูเขาทางเหนือ แล้วนำข่าวคราวไปบอกกล่าวแก่ตระกูลหลู่ซื่อ ในแผ่นดินบนเขาทางเหนือนั้น มีอะไรกันแน่ จึงสามารถปลุกระดมให้ตระกูลหลู่ซื่อ ส่งผู้มีฝีมือมากมาย หรือต้องการที่จะควบคุมเมืองชิงเย่ มองราชรถที่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปหลู่รั่วซานและหลู่ฉาง จึงดึงสายตากลับมา ในดวงตาของหลู่ฉางมีความเหี้ยมโหดแวบผ่าน พูดอย่างชิงชังว่า พวกเราจะปล่อยมันไปเช่นนี้หรือ เอามือลูบรอยเลือดบนคอของตัวเองหลู่ฉางไม่ใคร่จะยินยอมหลู่รั่วซานหันไปมองหลู่ฉาง พูดด้วยเสียงเรียบว่า แล้วจะทำอะไรได้ นำเรื่องนี้ไปบอกกล่าวแก่ผู้อาวุโสทั้งสอง ด้วยพลังของผู้อาวุโสทั้งสอง การจะเอาคืนเจ้านั่นคงไม่มากเกินไปหลู่ฉางพูดด้วยความโกรธอย่างมากหลู่รั่วซานส่ายหัวและพูดออกมา เจ้าก็ไม่คิดอะไรเลย ตอนนี้ผู้อาวุโสทั้งสอง กำลังค้นหาหุบเขาที่เชื่อมติดกันต่างๆในขอบเขตสองร้อยเมตรรอบๆเมืองชิงเย่ เพื่อตามหาของสิ่งนั้นที่เล่าขานกันมา พวกเขาจะเอาเวลาที่ไหน มาสนใจกับเรื่องขี้ประติ๋วเช่นนี้ ต่อให้ผู้อาวุโสทั้งสองลงมือแล้วจะมีประโยชน์อะไรต่อพวกเรา เพื่อที่จะระบายความโกรธเพียงแค่นั้น บุรุษหนุ่มผู้นั้น อายุเพียงแค่ สิบห้าสิบหก ปี การพัฒนาก็เหนือกว่าพวกเรามาก ไม่แน่ว่า อาจจะมีอาจารย์ผู้ถ่ายทอดวิชาที่มีฝีมือยอดเยี่ยม หากฆ่าบุรุษหนุ่มผู้นั้นจริงๆและไปยุแย่กับบุคคลที่ไม่ควรจะมีเรื่องด้วย ท้ายที่สุดคนที่ต้องรับเคราะห์ก็คือพวกเรา ดังนั้น จะคิดทำการใดต้องคิดอย่างชาญฉลาด เมื่อได้ยินคำพูดของหลู่รั่วซาน ความเหี้ยมโหดในดวงตาของหลู่ฉางค่อยๆถูกยับยั้งลง ใช่แล้ว หลีกเลี่ยงปัญหาเท่าที่จะทำได้ ถึงแม้จะขุ่นเคืองเย่เหวย แต่หลู่ฉางก็ต้องกลืนความโกรธลงท้อง รองเจ้าสำนัก ราวกับว่าเมืองชิงเย่จะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะรีบกลับไปดูที่ตระกูลเย่เสียหน่อย เย่เหวยพูดกับซูเหอ ตระกูลหลู่ปฏิบัติการอย่างกระทันหัน แล้วเข้ามาในเมืองชิงเย่ เย่เหวยจึงเป็นห่วงตระกูลเย่ อืม ซูเหอพยักหน้าด้วยอารมณ์ที่ตึงเครียดเล็กน้อย ตระกูลหลู่ ซึ่งเป็นดั่งผู้มีอิทธิพลแห่งมรณะชิง มาที่เมืองชิงเย่แล้วควบคุมเมืองชิงเย่ทั้งเมืองเอาไว้ ต้องไม่ใช่เรื่องเล็กแน่ๆ เขาก็ต้องการกลับไปที่สำนักหนานซิงอย่างเร็วไว เพื่อจะได้เข้าใจต่อสถานการณ์ หากพบเจอเรื่องอะไร เจ้าสามารถมาหาข้าและเจ้าสำนักที่สำนักหนานซิงได้ตลอดเวลา ไม่ว่าดีหรือร้าย สำนักหนานซิงของพวกเราอยู่ภายใต้กฎของสำนักเซียน ไม่ใช่ที่ที่ใครจะมายามเกียรติได้ จนถึงตอนนี้ เย่เหวยคือผู้เรียนที่สำคัญอย่างมากของสำนักนานซิง หากเย่เหวยต้องพบเจอกับเรื่องอะไร สำนักนานซิงคงไม่นั่งดูอย่างเดียว โดยที่ไม่สนใจได้หรอก ขอบคุณท่านรองเจ้าสำนัก เย่เหวยพยักหน้าแล้วพูดออกมา จึงกระโดดพุ่งไปทางตระกูลเย่ ระหว่างทางได้พบเจอกับบุตรหลานของตระกูลหลายคน จึงได้ถามไถ่เล็กน้อย พอรู้ว่าตระกูลเย่ไม่เป็นอะไร ในที่สุดเย่เหวยก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ทั้งยังได้รับรู้สถานการณ์คร่าวๆของเมืองชิงเย่ เย่เหวยเข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักไม่นาน ตระกูลหลูได้เข้ามาในเมืองชิงเย่ตามอำเภอใจ ราวกับว่าผู้ทรงอิทธิพลอย่างตระกูลหลู แม้แต่เมืองชิงเย่ยังไม่อาจจะมีเรื่องได้ด้วย ดังนั้นผู้คุมภัยของเมืองจึงถูกตระกูลหลูเข้าควบคุม หลังจากตระกูลหลูรับอำนาจในการจัดการกองทัพผู้คุมภัยแล้ว ยังส่งคนสองคนไปยังตระกูลมีชื่อทุกตระกูลของเมืองชิงเย่ เพื่อให้ตระกูลเหล่านี้ได้เข้าร่วมกับพวกเขา เมื่อได้ยินคำพูดจากคนในตระกูลนี้ เย่เหวยจึงขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาไปเข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักแค่ไม่กี่วัน ตระกูลหลูก็มาเสียแล้ว ในตอนนั้นหลู่เฟิงยังคงไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียนด้วยซ้ำถ้าเช่นนั้น ตระกูลหลู่ก็ไม่ได้มาเพราะหลู่เฟิงบอกกล่าว พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าตระกูลหลู่ต้องการจะทำอะไร เย่เหวยมองบุตรหลานของตระกูลเหล่านั้นแล้วไถ่ถาม ไม่รู้ บุตรหลานของตระกูลเหล่านั้นส่ายหัวอย่างคับข้องใจ ข้าได้ยินเพียงตระกูลหลู่ให้ตระกูลมีชื่อทุกตระกูล ส่งคนไปจำนวนหนึ่งเพื่อรวมกับพวกเขา แล้วไปเสาะหาตามภูเขาใกล้ๆเมืองชิงเย่ ราวกับว่ากำลังค้นหาอะไรสักอย่าง หืม ค้นหาสิ่งของเหรอ เย่เหวยขมวดคิ้ว มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว มันจะเกี่ยวข้องกับผืนดินที่เขาทางเหนือของตระกูลเย่หรือเปล่า ไม่เช่นนั้น เพราะเหตุใด หลู่เฟิงถึงได้ลงมือเพราะที่ดินผืนนั้นของตระกูลเย่ล่ะ ผืนดินที่เขาทางเหนือ เป็นเพียงที่ดินว่างเปล่า หากไม่มีหลุมศพของบรรพชน ตระกูลเย่คงไม่ใส่ใจผืนดินเล็กๆนี้หรอก แต่หากหลู่เฟิงรู้อะไรบางอย่างแล้ว เพราะเหตุใดจึงไม่รายงานให้ตระกูลหลู่รับทราบ ใช่แล้วหลู่เฟิงก็เป็นเพียงคนตระกูลสาขาเท่านั้น ความสัมพันธ์ทางโลหิตไม่ลงรอยกันอย่างมาก ต่อให้รู้ว่าผืนดินทางภูเขาทางเหนือนั้นมีขุมทรัพย์อะไร ก็คงไม่นำข้อมูลนี้ไปบอกกล่าวแก่คนในตระกูลหลู่อย่างแน่นอน ดูดูแล้วจะต้องไปตรวจแผ่นดินภูเขาทางเหนือเสียหน่อย เย่เหวยคิดในใจ ที่ตระกูลเย่ เย่เหวยเดินตรงไปที่ห้องเรือนใหญ่ ท่านผู้นำตระกูล นายน้อยเย่เหวยกลับมาแล้ว ข้ารับใช้ของตระกูลรีบเข้ามารายงานในเรือนใหญ่ที่ใช้รับแขกของตระกูลเย่ เมื่อได้ยินคำพูดของข้ารับใช้ เย่เจิ้งชิงยืนขึ้นอย่างกระทันหัน ใบหน้าเผยความดีใจแวบขึ้นมา ในที่สุดเสี่ยวเวยก็กลับมาแล้ว ท่านปู่ เย่เหวยรีบเข้ามาในเรือนใหญ่ เห็นเย่เจิ้งชิงที่มีท่าทางเต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังวังชา จึงหัวเราะและพูดว่า <laughs> หลานกลับมาแล้ว สายตาของเขาจับจ้องไปที่ด้านข้าง อึ้งเล็กน้อย ปรมาจารย์อี้ก็อยู่ที่นี่ด้วย จึงรีบโค้งคำนับและพูดว่า คารวะท่านอาจารย์ ปรมาจารย์อี้พิจารณาเย่เหวยเล็กน้อย ลูบหนวดยาวและหัวเราะพูดว่า เยี่ยมเยี่ยม กลับมาก็ดีแล้ว สายตาที่มองเย่เหวยเต็มไปด้วยความเอ็นดู สามปีที่ได้อยู่ด้วยกันมา ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเย่เหวย ราวกับเป็นบุตรบิดา ยิ่งมองเย่เหวยก็ยิ่งปลื้มปริ่มใจ เขาให้เย่เหวยเข้าร่วมการทดสอบปรมาจารย์อัครเซียน ไม่คิดเลยว่า เย่เหวยจะสามารถผ่านการทดสอบตั้งแต่ครั้งแรก เขาเพียงต้องการจะใช้สิ่งนี้ เป็นข้ออ้างในการหล่อหลอมจิตใจของเย่เหวย แต่เย่เหวยกลับสร้างความประหลาดใจครั้งใหญ่ให้แก่เขา สามารถกลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียนสามดาราได้ ทั้งยังมีโอกาสได้กลายเป็นหนึ่งในชีเสินจง สำหรับเขาแล้ว เกียรติศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการที่ได้รับรู้ข่าวคราว จากบัญชาศักดิ์สิทธิ์อัครเซียนว่า เย่เหวยได้ขนานนามเป็นปรมาจารย์อัครเซียนสามดารา เมื่อกลับมาถึงตระกูล เย่เหวยตื่นเต้นเล็กน้อย มีคำพูดดีๆมากมายที่ต้องการจะบอกกล่าวเย่เจิ้งชิงและปรมาจารย์อี้ และอดใจรอไม่ไหวที่จะพบบิดามารดาแล้ว ทันใดนั้น เย่เหวยได้ค้นพบว่า นอกจากเย่เจิ้งชิงและปรมาจารย์อี้แล้ว ยังมีคนแปลกหน้าอีกสองคน เป็นบุรุษวัยกลางคนสองคนที่มีจอนโค้งข้างใบหูทั้งสองข้าง แต่งกายชุดขาวทั้งตัว ร่างกายสูงล้ำ ใช้สายตาที่เหนือกว่ามองเย่เหวย เครื่องแต่งกายเช่นนี้ เหมือนกับลูช้างและลูรั่วซาน ที่เขาพบเจอตรงประตูทางเข้าเมืองชิงเย่ เป็นคนของตระกูลลู ในใจของเย่เหวยจึงอึมครึม ไม่เห็นว่าเย่เจิ้งชิงท่าทางจะคุยเรื่องวันๆกับเย่เหวย บุรุษวัยกลางคนที่มีจอนโค้งจึงทนไม่ใคร่จะไหว ผู้นำตระกูลเย่ เรื่องที่พวกเราพูดคุยกันจะพิจารณาอย่างไร บุรุษวัยกลางคนผู้มีจอนโค้งขมวดคิ้ว พร้อมถามออกมาอย่างขึงขัง น้ำเสียงก้าวร้าว ลึกลงไปในสายตา มีความทุกข์ระทมแวบขึ้นมาแต่ก็ถูกข่มไว้อย่างเร็วไว ยกมือคำนับแล้วพูดว่า ท่านทั้งสองตระกูลเย่ของข้าได้ส่งคนไปแล้วหนึ่งร้อยกว่าคน เพื่อช่วยพวกเจ้าค้นหา ท่านทั้งสองคนไม่ยินยอมบอกกล่าวว่า พวกเจ้ากำลังตามหาอะไรกันอยู่ ในเมื่อท่านทั้งสองต้องการเช่นนี้ คนของตระกูลเย่ของข้ามีน้อยนิด อย่างมากสุด คงส่งคนไปเพิ่มได้อีกยี่สิบคน มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของเย่เจิ้งชิง บุรุษวัยกลางคนที่มีจอนโค้งทั้งสองสบถยังเย็นชา เย่เจิ้งชิง พวกเราพูดด้วย แต่เจ้ากลับตอบพวกข้าเช่นนี้หรือ นี่พวกเจ้าไม่เห็นตระกูลหลู่ของพวกข้าอยู่ในสายตาเลยหรือไง ลู่เต๋พูดอย่างเย็นชา เขาเป็นคนของตระกูลหลู่ เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับเหล่าตระกูลเล็กๆในเมืองชิงเย่นี่ ในใจมีความรู้สึกที่เหนือชั้นกว่า ท่านอาจารย์ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เย่เหวยส่งเสียงไปถามไถ่ปรมาจารย์อี้ ดูเหมือนตระกูลหลู่แห่งมรณชิงกำลังตามหาอะไรสักอย่างในบริเวณใกล้เคียงเมืองชิงเย่ แล้วให้คนตระกูลเย่ส่งคนไปช่วยเหลือพวกเขา วันนี้ได้ส่งคนไปแล้วหนึ่งร้อยกว่าคน แต่พวกเขาก็ยังไม่พอใจ ปรมาจารย์อี้ส่งเสียงไปทางเย่เหวย อธิบายเรื่องราวอย่างง่ายๆ เรื่องนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับผืนดินที่เขาทางเหนือ เย่เหวยพูดเบาๆ ในส่วนลึกของดวงตา มีแสงที่เร้นลับแวบผ่าน ผืนดินที่เขาทางเหนือ ปกปิดสิ่งของอะไรไว้กันแน่ ถึงได้ดึงดูดความสนใจจากตระกูลหลู่แห่งมรณชิงได้ ผืนดินที่เขาทางเหนือเป็นที่ดินบรรพชนของตระกูลเย่ ต่อให้แอบซ่อนอะไรเอาไว้จริงๆ ก็ไม่มีทางตกไปอยู่ในมือของคนในตระกูลหลู่ เย่เหวยคิดในใจ มองบุรุษวัยกลางคนผู้มีจอนโค้งข้างหูทั้งสองคน ซึ่งเป็นคนของตระกูลหลู่ แล้วค่อยๆกำหมัดแน่น ตัดสินใจแล้วว่า คืนนี้จะไปตรวจสอบพื้นดินที่เขาทางเหนือ อย่างละเอียดสักครั้ง อย่าคิดว่าพวกเราไม่รู้อะไร คนของตระกูลเย่ของพวกเจ้า ไม่ด้อยไปกว่าตระกูลตู้เลย แต่ตระกูลตู้ส่งคนมาช่วยตั้งสองร้อยยี่สิบคน ตระกูลเย่ของพวกเจ้า ส่งคนมาเพียงร้อยยี่สิบคนเท่านั้น เย่จึงชิง เจ้าดูถูกพวกข้าสองคนพี่น้อง หรือดูถูกตระกูลลูของพวกข้ากันแน่ บุรุษวัยกลางคนที่แต่งชุดขาวอีกคน ตบโต๊ะอย่างรุนแรง แล้วยืนขึ้นอย่างกระทันหัน ท่าทางโหดร้าย ยกตนข่มท่าน โต๊ะที่ทำจากไม้เนื้อแข็งอย่างทนทาน ปรากฏรอยประทับมืออย่างที่ชัดเจน แต่น้ำชาในถ้วยชาที่อยู่บนโต๊ะไม่สั่นไหวเลย นี่เป็นทักษะที่ดูเหมือนธรรมดา แต่กลับเผยพลังอันน่ากลัวอย่างมากของบุรุษวัยกลางคนชุดขาว เย่เหวยมองรอยประทับมือที่อยู่บนโต๊ะไม้เนื้อแข็ง แล้วขมวดคิ้ว บุรุษจรโค้งนี่ราวกับหยาบช้าป่าเถื่อน แต่พลังกลับแข็งแกร่งเหลือหลาย อาจจะเป็นผู้แข็งแกร่งอี้หยวนสิบดารา อีกอย่าง พลังของบุรุษวัยกลางคนอีกคนที่ใส่ชุดขาว ก็ไม่ได้มีพลังที่ด้อยไปกว่าเลย ผู้แข็งแกร่งอี้หยวนสิบดาราสองคน ตระกูลหลู่คงจะปลุกปั่นผู้คน เพื่อดึงจำนวนคนมาให้ได้มากมาย เย่เหวยยิ่งเพิ่มความประหลาดใจไปอีก ของที่แอบซ่อนอยู่ในที่ดินบรรพชน ตรงพื้นดินหุบเขาทางเหนือพื้นนั้น สามารถทำให้ตระกูลหลู่เคลื่อนพลมามากมายถึงเพียงนี้ จะต้องไม่ใช่สิ่งของธรรมดา